สวัสดีครับ PrePlay นะครับ วันนี้เพจะมาเล่นเกมตัว Genshin Impact ในการปรับเป็นค่า default หรือว่าค่าเริ่มต้นของเจ้าตัว Infinix Hot 50 Pro Plus กับมือถือที่มีความเพรียวบางที่สุดในโลก สเปคกับราคาบอกเลยว่าจัดเต็มมากนะครับ พี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อเจ้าตัว Hot 50 Pro เป็นเครื่องศูนย์ Thai ประกันศูนย์ Thai ตามลิงก์ที่พี่แนบให้ใต้คลิปนะครับ แล้วก็ตระกูลของ Hot 50 50i หรือว่า 50 Pro หรือว่า Infinix Smart 9 ผมใต้คลิปเลย เดี๋ยวพี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อให้ผม มาดูว่าเล่นเกมตัวนี้สเปคจะเป็นไงบ้าง บอกเลยว่าพี่จะขอเกริ่นสเปคก่อน ตัวนี้ใช้ตัว MediaTek Helio G100 Octa Core ครับ แรม8 จิกบวกเพิ่ม8 จิกกับความจุเครื่องคือ 256 จิกบอกเลยว่าตัวนี้บางจริงครับ น้ำหนักก็เบา เล่นเกมหน้าจอเป็นหน้าจอ AMOLED ครับ 120 Hz 3D Curve บอกเลยว่าหน้าจอสับพีนะ รู้สึกว่าสีสันของหน้าจอสวยงามมากเลยครับ สู้แสงถือว่าดีครับ ดูครับ โห ภาพอย่างสวยอ่ะ ภาพสวยจริงครับ ลำโพงเป็นลำโพงคู่แบบตัว JBL นะครับ นี่ โห ภาพ render ขนาดนี้ได้ถือว่าสุดยอดครับ ดูครับกราฟิก สวยจริงครับ อันนี้พีปรับเป็นค่า default ของตัวเครื่องนะครับ นี่ครับ ปรับตามนี้ผม เพราะว่าปรับตามนี้นะครับ เพราะว่าความลื่นไหลของ CPU ตัวนี้มันเหมาะกับการปรับเป็นค่าเริ่มต้นหรือว่าค่า default นะครับ ซึ่งพีรู้สึกว่าหน้าจอสีสันก็สวยงามผมปรับเท่านี้ก็เพียงพอนะ แบตครับ ตอนนี้ที่ 45% นะครับ โหลำโพงเสียงดีมาก ขอชื่นชมลำโพงเลย สับพีรู้สึกว่าสีสันหน้าจอคือมันเจ๋งดีครับ สีสันดีมากครับ สวยๆ ภาพเอาตรงนะกราฟิก render ได้ขนาดนี้ถือว่าสุดยอดมากเลยครับ ดูครับว่าสีสันของตัวเครื่องอะ render ตัวอาคาร 3D ออกมาได้อย่าง perfect มากเลยอะ นี่ครับ มาดูว่าการ teleport จะ teleport ได้รวดเร็วทันใจไหมครับ นี่ครับ มาดูแล้วผมการ teleport นะ นี่ครับ นับเลยครับผม 1 2 3 4 5 ประมาณ 5-6 วิครับ ก็ถือว่า teleport สุดยอดมากนะผมตัวนี้ โหเร็วทันใจดีนะ สู้หน้าจอสวยจริงครับ มิติของภาพบอกเลยว่าดีจริงตัวนี้นะครับ โอ้โหภาพดีมาก เสียงโคตรดีอ่ะ เสียงอย่างแจ่มครับ บอกเลยว่าเสียงแจ่มมาก เฮ้ยเล่นเกมดีมากเลยอะตัวนี้อะทัดดีมากครับ บอกเลยว่าทัดเจ๋งจริง โห feeling ดีมากอะในการจับครับบอกเลย ดีจริงอันนี้ขอยืนยันเลยว่า Hot 50 Pro Plus สับพีนะ CPU Helio G100 ก็สบายหายห่วงผมเล่นเกมตัวนี้ นี่ครับผมตัวนี้มีตัว X Boost หรือว่าการใช้เกมหมดนะครับ มี Bypass ด้วยผมในการชาร์จครับ ซึ่งดีมากครับ ตัวนี้มีการควบคุมระดับ e-sport ก็มีผม แล้วก็ปรับตัวกราฟิก เราสามารถปรับตัวกราฟิกให้เป็นแบบประสิทธิภาพก็ได้ครับ ซึ่งบอกเลยว่าตัวนี้คือการปรับได้ด้วยสับพีนะรู้สึกว่าดีมากเลยอะตัวนี้ work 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 ครับเราก็ผมทำการทดสอบตัวเครื่องครับ ครับบอกเลยว่ากราฟิกอย่างสวยอ่ะ โห กราฟิกสวยงามมาก
Don't get frostbite.
โอ้กราฟิกอย่างสวยลื่นมาก โคตรลื่นเลยบอกเลยลื่นมาก
Cool it. I'm getting tired of this game.
I will have order. Quake!
โอ้ยอย่างลื่นน่ะ
Dodge this!
โอ้มันโคตรลื่นครับ คือในการปัดในการทัดบอกเลยว่าสุดยอดมาก ดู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 นี่ให้ดูครับผมว่ามันลื่นจริง โอ้โคตร smooth อะครับบอกเลย สพีนะความร้อนถือว่าจัดการดีมากเลยครับ รู้สึกว่าแบตก็ถือว่าจัดการดีโหตัวนี้จัดการดีมากอะ
Order guide you. Rise! Yeah! This moment will be frozen in time. Cool it! Ha! Ah! Dodge this! Ha! Ha! Ah! Ha! Ha! Ah!
เอาตรงนะสำหรับพีนะรู้สึกว่ากราฟิกคือสบายหายห่วงครับผมตัวนี้ถือว่าในการจัดการความร้อนถือว่าเจ๋งจริงครับโหตัวนี้ทำแบบ work มากครับผมมาดูว่าเป็นไงบ้างเนาะตัวนี้แบตครับอยู่ที่ 13% ครับก็ถือว่าจัดการดีครับเพราะว่าพีก็ทดสอบมาประมาณ10นาทีแล้วแหละถือว่าแบตลดลงประมาณสัก 3-4% ในการปรับค่า default ถือว่าทำการบ้านมาดีมากครับอันนี้ขอชื่นชมเลยว่าสุดยอดจริงครับตัวนี้ work นะสับพีถือว่า work ครับนี่ คือการ teleport สัพพีนะประมาณ 5-6 วิ ก็ถือว่า teleport เร็วครับ นี่ครับโอ้สีสันหน้าจออย่างสวยครับ ดูครับ ดูครับว่าสีสันหน้าจอมันมีความสวยงามในการออกแบบมากครับผม พี่ชอบมากอะหน้าจออย่างสวยอะต้นไม้ใบหญ้าบอกเลยว่ากราฟิกตัวนี้อะสัพพีนะ รู้สึกว่ามันเพียงพอมากครับ สีโคตรสวยอะนี่ครับ มันมีความลื่นไหลจริงๆนะตัวนี้อะโคตรลื่นบอกเลยลื่นจริงอะ
Dodge this! Don't get frostbite.
ดูครับ โหสัพพีนะถือว่าเป็นตัวมือถือที่ลื่นเอาการเลยครับ ผมบอกเลยว่ากราฟิกไม่ผิดหวังครับผมตัวนี้
Cool it!
โอ้สบายหายห่วงครับ บอกเลยว่ายืนยันจาก PrePlay เลยว่าเจ้าตัว Hot 50 Pro Plus ถือว่าเล่นเกมตัว Genshin Impact ปรับค่า Default ได้อย่างสบายหายห่วงผมสำหรับนี้ขอบคุณครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมให้สัพพีนะ พี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อใต้คลิปนี้ให้นะผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ